สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทำเมนูของหวานจ้า เป็นขนมหวานบ้านๆเนาะจ้าเฮ็ดของหวาน วันนี้จะพาทำแกงบวดฟักทองจ้า แกงบวดฟักทองสองสหายจ้ะ สองสหายก็คือใส่ข้าวโพดหวานนะคะ ฟักทองนะคะแม่โจ้ก็ จะพาหั่นฟักทองเนาะค่ะหั่นเรียบร้อยเนาะค่ะนี่ หั่นเรียบร้อยนะคะหั่นชิ้นพอดีคำเนาะจ้ะอันนี้เอาไว้หนึ่งกินค่ะพี่น้อง ไว้หนึ่งกินเนาะแบ่งไว้ให้ลูกสาว แล้วก็จะมีกะทิค่ะ กะทิสำเร็จรูปนะคะคั้นเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำตาลค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะเฮ็ดกินง่ายๆค่ะบ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีแค่ฟักทองมีกะทิแล้วก็มีข้าวโพดหวานนะคะแล้วก็มีน้ำตาลจ้า ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเฮ็ด ขนมหวานจ้าหรือของหวานแกงบวดฟักทองสองสหายจ้าพี่น้อง เนาะเรามาลงมือทำกันเลยจ้าแม่โจ้ก็ใส่กะทิลงไปนะคะใส่กะทิกับเกลือจ้าเป็นใส่เป็นน้ำตาล น้ำตาลอ้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คนสักหน่อยนะคะ น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่ฟักทอง แล้วก็จะปิดฝานะคะเดี๋ยวใส่ข้าวโพดทีหลังเนาะจ้ะเดี๋ยวให้น้องเดือดนะคะเดี๋ยวปิดฝาไว้เลยจ้า น้อง เรียบร้อยแล้วนะคะสุกแล้วค่ะ แกงบวดฟักทองของเราสองสหายค่ะทีนี้เราจะใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะน่าทานไหมคะมาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำแม่โจ้ แกงบวดฟักทองสองสหายใส่ข้าวโพดหวานจ้า ไปค่ะไปตักเสิร์ฟกันค่ะพี่น้อง พี่น้องเรียบร้อยค่ะของหวานของเรา นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ฟักทองแม่โจ้ทำสดๆเลยเนาะค่ะเท่าที่พี่น้องเห็นในคลิปเนาะค่ะไม่ได้แช่ น้ำปูนใสนะคะ ข้าวโพดหวานก็สุกมาแล้วนะคะเพราะว่าข้าวโพดสดไม่มีก็เลยเอาข้าวโพดที่เขาต้มเสร็จแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะสาเหตุที่แม่โจ้ว่าเป็นของหวาน ฟักทองสองสหายนะคะเพราะว่า มีฟักทองแล้วก็มีข้าวโพดหวานค่ะ อ่าเรามา รู้จักประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของข้าวโพดหวานและฟักทองนะคะนิดนึงนะคะแม่โจ้ขออนุญาตแทรก ประโยชน์และความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะประโยชน์ของฟักทองนะคะ ประโยชน์ของฟักทองมีวิตามินเคสูงนะคะ หรือ มีธาตุเหล็กสูงนั่นเองค่ะ มีโพแทสเซียมและสังกะสี บำรุงในผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะ ผู้หญิงเวลามีประจำเดือนนะคะ และก็วัยใกล้หมดประจำเดือนนะคะ จะช่วยบำรุงประสาทและ กระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ มีเบต้าแคโรทีนด้วยนะคะ พี่น้องอช่วย ต่อต้านอนุมูลอิสระเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ และถัดมานะคะ เป็นข้าวโพดนะจ๊ะ เป็นข้าวโพดหวานนะคะ ประโยชน์ของข้าวโพดหวานอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน บี และแร่ธาตุนะคะ เส้นใยอาหารสูง และก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ แล้วก็ บำรุงสายตานะคะ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะพี่น้องก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่แม่โจ้นำมาฝาก จากประโยชน์ของฟักทองนะคะ และข้าวโพดหวานนะคะ ค่ะก็ขอแทรกนิดน้อยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ที่นี่เฮาก็ มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เพราะว่าแม่โจ้ทำขนมหวานนะคะ ไม่ได้มีแค่อร่อยอย่างเดียวนะคะ คือนำประโยชน์มาฝากด้วยนะคะ พี่น้อง น่าทานไหมคะ มาเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกัน นี่แหละค่ะ ทำ YouTube เราก็ได้ฟังประโยชน์มีความรู้ไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาค่ะ มาแซ่บๆน้ำแม่โจ้ค่ะ ฟักทองก็เป็นฟักทองบ้านนะคะ ช่วงกลับบ้านก็เอามาจากขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ปลอดสารนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ ขนมหวานนะคะ หรือของหวานสองสหายของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะพี่น้อง อืม ทำกินง่ายๆจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ ท่านที่ลดน้ำหนักก็ อาจจะใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานก็ได้นะคะ พี่น้อง อาจจะลดความหวานลงนะคะ อันนี้สามารถปรับแต่งได้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ อ่า ที่พี่ๆน้องๆ อ่า มักแล้วก็ชอบเนาะค่ะ ปรับแต่งเอาเด้อจ้ะเด้อ แม่โจ้ก็นำสาระดีๆนะคะ ประโยชน์ ของ ฟักทองแล้วก็ข้าวโพดหวานนะคะ มาแทรก ในของหวานของแม่โจ้ถ้วยนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจ้าที่เข้ามา รับชมส่งกำลังใจ ให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆเด้อจ้า เฮงๆรวยๆค่ะพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านเด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย